สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งก๊อกน้ำในที่แคบๆด้วยข้อต่อยูเนียน ในที่แคบๆเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ขนาดที่ไม่สามารถที่จะหมุนก๊อกออกมาได้เลยครับ ต้องถอดออกทุกชิ้นส่วนเลยนะฮะถึงจะถอดออกมาได้ ในการติดตั้งใหม่ก็เหมือนกันนะไม่สามารถที่จะติดเข้าไปได้ทันทีนะฮะนี่คือลักษณะของข้อต่อยูเนียนนะฮะ จะมีแบบเกลียวนอกทั้งคู่เกลียวในทั้งคู่ เวลาเราจะใช้เราต้องซื้อมาทั้งคู่นะฮะเพราะว่าเราใช้ทั้งเกลียวนอกเกลียวในเราต้องเอามาสลับกันเอง นี่ครับเราก็จะมาทดลองต่อ ข้อต่อยูเนียนครับเข้ากับก๊อกน้ำนะฮะ ลองดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะสลับ เพราะว่าของเราจะใช้เป็นแบบ เกลียว นอกข้างหนึ่งเกลียวในข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวเกลียวในเราจะมาใส่กับก๊อกน้ำนะครับ ตัวเกลียวนอกเราก็จะไปต่อกับท่อน้ำที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ประกอบนะครับนี่ลองดูนะครับเนี่ยลักษณะการติดครับ ไม่สามารถที่จะหมุนก๊อกโดยตรงเข้าไปกับข้อต่อที่โผล่ขึ้นมาได้เลยนะฮะเพราะว่าที่มันแคบมากนี่ครับ ลักษณะมันหมุนไม่ได้เลยครับ ครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหาโดยการใช้ข้อต่อยูเนียนนะฮะ นี่เราจะเอาตัวเกลียวนอกของข้อต่อยูเนียนมา ใช้เทปพันท่อนะฮะแล้วก็หมุนลงไป กับ ท่อน้ำที่โผล่ขึ้นมานะฮะที่เป็นเกลียวในนะฮะหมุนลงไป เสร็จแล้วเราก็จะไปประกอบข้อต่อ เกลียวใน ของท่อยูเนียนนะฮะ เข้ากับก๊อกน้ำ ก็ทำการพันเทปพันท่อนะฮะ เพื่อกันน้ำรั่วนะครับ นี่ครับ เราก็จะใส่ฝาครอบ ชั้นหนึ่งก่อนนะฮะสำหรับที่จะหมุนประกบ ตัวท่อยูเนียนนะฮะ แล้วเราก็จะหมุนตัวเกลียวในเข้าไปประกบกับก๊อกน้ำ นะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็จับมาประกอบเข้าด้วยกันนะโดยหมุนเฉพาะตรงข้อต่อของยูเนียนนะฮะก๊อกเราจะไม่หมุนเลยครับ เป็นการแก้ปัญหาได้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราก็ลองเปิดน้ำนะฮะดูเช็ครั่ว ไม่รั่ว แล้วก็เปิดน้ำดูนะครับ ใช้ได้ เช็ครั่วอีกรอบนะครับ เปิด ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ